ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็นำพาทุกท่านนะครับ มาชมการติดตั้งตัวจอ Android ตรงรุ่นนะครับ ในซีรีส์ 3 ตัว E90 อีก 1 คันนะครับ วันนี้มานอกเอารถมาให้ชมกันนอกสถานที่นะครับ ผมจะให้ดูกันก่อนนะครับว่าจอตรงรุ่นเนี่ย อย่างคันนี้เนี่ยเดิมเนี่ยจะไม่มีจอจากโรงงานมานะครับ เราจะทำการฝังตัวจอเนี่ยเข้าไปที่คอนโซลเลย ทุกอย่างจะเป็นตรงบล็อกของเขานะครับ เห็นไหมครับ ดูด้านหลังกันครับ นี่ ประเด็นถัดมาเนี่ยผมต้องการจะให้ทุกท่านเนี่ยมองเห็นก่อนเลยนะครับ ว่าตอนเที่ยง แดดจัดๆแบบนี้นะครับ แดดจ้าๆเลยเนี่ย ภาพคมชัดไหม เนี่ยครับ ตัวสกรีนตัวนี้เนี่ยเป็นโมเดล 2023 ละ มีการสะท้อนไหมมีการสะท้อนเนี่ยเห็นไหมฮะ นิ้วมือผม แต่การสะท้อนของเขาเนี่ย เรายังคงเห็นภาพที่เป็นภาพที่อยู่ในตัวจอเขาได้อยู่ อันนี้คือ เป็นตัวหลักเลยที่เราจะต้องดูในปัจจัยในการเลือกจอณปัจจุบันนี้นะครับ เพราะหลายๆเจ้า จะ present กับคำว่า IPS จออันนู้นจออันนี้จออันนั้น แต่เขาไม่ได้ test แบบจริงๆแบบนี้ให้ท่านดูนะครับ อันนี้คือกรณีที่ 1 ก่อนนะครับ 2 เนี่ยผมจะให้ทุกท่านดูว่าโมเดล 2023 นะครับ จะมีการปรับเปลี่ยนทั้ง GUI ฮาร์ดแวร์ แล้วก็ซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับ ตอนนี้เนี่ย GUI จะเป็น GUI ตัวล่าสุดเลยที่ภาษา BM จะเรียกว่าเป็น ID8 นะครับ นี่นะครับ widget จะเปลี่ยนไปทั้งหมดเลย หน้าแอปพลิเคชันจะเป็นแบบนี้นะครับ แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยที่ผมจะลงให้กับท่านลูกค้านะครับ มีNetflix Spotify Joox AIS Play ดูทีวีออนไลน์นะครับ YouTube นะครับ Google Map นะครับ เป็นแอปพลิเคชันมาตรฐานนะครับ ทีนี้เราย้อนออกมาที่หน้า Home Screen หรือว่า Widget หลักนะครับ สิ่งแรกเนี่ยที่เราจะเห็นเพิ่มขึ้นมาคือ Weather ตัวนี้ จะมีการบอกสภาพภูมิอากาศในสถานที่ที่เราไปอยู่ณตำแหน่งตรงนั้นนะครับ เหมือนในมือถือเลย Navigation ก็คือตัว Google Map นะครับ Music คือเพลง Music กับตัวที่เป็น HD Video ตัวนี้เนี่ย เราสามารถที่จะเอา ไฟล์มัลติมีเดียเล่นผ่านตัวจอตัวนี้ได้เลยนะครับ Car Info รถคันนี้เนี่ยไม่มีจอจากโรงงานมา ดังนั้นเนี่ยถ้าเราแตะเข้าไปการแสดงผลของตัวจอจากโรงงานคันนี้ไม่มีก็จะไม่มีการปรากฏใดๆขึ้นทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นการเลือกตัว Modus ขึ้นมานะครับ แล้วก็ telephone เป็นการเชื่อมต่อบลูทูธเข้าไปนะครับแดชบอร์ดจะเป็นมาตรวัดดิจิตอลแบบใหม่นะครับ ถ้าเราเร่งเครื่องเห็นไหมครับ เครื่องรอบเครื่องจะขึ้นตามนะครับ สไลด์ออกได้เลยนะครับ สามารถเพิ่ม widget เข้าไปต่อไปได้นะครับ เราต้องการ ฟังก์ชันไหนที่เป็นหลักเราขึ้นมาในหน้าต่างตรงนี้ได้นะครับ แต่นอกนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเข้ามาเล่นในหน้าแอปตรงนี้ละนะฮะ ทีนี้เราเข้าไปดูในเรื่องของ Google Map กันนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยผมระบุเส้นทางไปละว่าผมจะไปไหนนะครับ ผมจะให้ดูว่าภาพเนี่ย ซอยย่อยๆ เห็นไหมครับ ยิบย่อยปรากฏหมดนะครับ เพราะสกรีนด้านในตัวนี้เนี่ยตัวสกรีนเราได้ LG Certify ซึ่งเป็นคนเดียวในประเทศไทยนะครับ ที่ได้เป็นสเปคตัวนี้เข้ามาทำนะครับ สามารถสั่งงานนะครับ คีย์บอร์ดภาษาอังกฤษ คีย์บอร์ดภาษาไทย สั่งงานด้วยเสียงได้ The Emporium ขึ้นแล้วครับ เราต้องการไปก็กด Start ไป นะครับเห็นไหมฮะนำทางไปละ
Head north.
ถัดมาครับในการเล่น YouTube ครับ อ๋อโทษครับ ในการเล่น YouTube นะครับเราเล่น YouTube ก่อน เลือกมาสักคลิปหนึ่งนะครับ
เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยจากปุ่มกดบนพวงมาลัยเดิมได้นะครับ เห็นไหมครับว่าเวลาที่เราเล่นเนี่ย ภาพค่อนข้างจะคมมากๆนะครับเราสามารถที่จะตั้งคุณภาพเขาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาภาพที่เป็นแบบ 1080 ให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ ผมเอาอันนี้
ใหม่ทอมส์เบอร์นาลิฟ
เดี๋ยวรอโฆษณาแป๊บหนึ่งนะครับ
ผสานพลังแรง
Skip ad ไป 1080 ครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยผมพยายามจะอธิบายท่านลูกค้าทุกๆท่านนะครับขึ้นรถไม่ควรหยิบมือถือมาเชื่อมนู่นเชื่อมนี่แล้วนะฮะ ขึ้นปุ๊บควรจะจิ้มเล่นได้เลยนะครับท่านทุกท่านดูว่าภาพสวยไหมขณะที่แดดเนี่ยส่องเข้าไปที่ตัวจอนะครับ เขียวเขียวสดแดงแดงสดน้ำเงินน้ำเงินสดนะครับ เนี่ยฮะ ภาพค่อนข้างจะสวยมากๆนะครับ เราสามารถที่จะเล่น PIP ได้ด้วยนะครับ นี่ครับ Picture in Picture หรือว่าเล่นแอปพลิเคชัน 2 แอปในหน้าต่างเดียวกัน เนี่ยครับ ด้านหนึ่งนำทางไป ด้านหนึ่งเล่นวิดีโอคลิปนะครับ ไม่ต้องการปุ๊บก็สไลด์ออก นะครับ ทีนี้ถัดมามีอะไรอีกนะฮะ <coughs> Netflix เข้าได้จริงๆนะครับ เราก็เข้าไปเล่นนะครับ มี Account เราก็แสดงตัวตน Sign in ตัวเองเข้าไปนะครับ Spotify Joox พวกนี้เนี่ยมี Account แสดงตัวตนเข้าไป AIS Play เล่นได้เช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยครับ ดูทีวีออนไลน์ได้นะครับ ดูทีวีออนไลน์ครับ ช่อง 3 ตอนนี้น่าจะเป็นโหนกระแสอยู่นะครับ เนี่ยครับโหนกระแสขึ้นมา
พิเศษ ประเภทชั้นม.1 ม.3 เตรียมทางการ จะสอบวิชาเตรียมทหารเปิด
ทั้งหมดเนี่ยถ้าในแอปพลิเคชันของทีวีออนไลน์เนี่ยมันก็จะมีช่องที่คล้ายๆกับโทรทัศน์บ้านขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ
จะเป็นนัก
ถ้าสมมติเราไม่ต้องการละเราก็กดออกนะครับ นอกจากนั้น ทีนี้ฟีเจอร์หลักๆจะมีประมาณนี้มี Equalizer สำเร็จรูปครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถัดมาจะมีในส่วนของ กล้องมองหลังนะครับ เข้าเกียร์ถอย ภาพตัดขึ้นกล้องเห็นไหมฮะ หักพวงมาลัยเส้นเลี้ยวตามนะครับ PDC sensor รอบคันยังปรากฏอยู่นะครับ ขึ้นเกียร์ครับ D N P นะครับ ภาพจะยังคงค้างแบบนี้อยู่จนกระทั่ง รถเนี่ยเคลื่อนที่ไปด้านหน้า สังเกตปุ่มตัวนี้ พอ Speed Sensor รถทำงานนะครับระบบของ BMW นะครับปุ่มตัวนี้จะหายไป ไฟจะหายไปพร้อมกันกับตัดกลับเข้ามาในสิ่งที่เราใช้งานอยู่ก่อนที่เราจะเข้าเกียร์ถอยนะครับอันนี้คือโครงสร้างของระบบรถจริงๆนะครับของ BMW นะครับ แล้วก็นอกนั้นเนี่ยก็จะมีตัว iDrive Controller นะครับของในเซ็ตของ E90 มาให้เลยนะครับ เราสามารถสั่งงานผ่านตัวนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับเนี่ยครับหมุนเห็นไหมครับด้านข้างก็จะสั่งงานได้นะครับ ก็ระบบคร่าวๆนะครับของเจ้าตัว E90 นะครับซีรีส์3คันนี้นะครับสำหรับรถเดิมที่ไม่มีจอจากโรงงานมาก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ผมขอฝาก ผลงานของทาง 2DINTHAILAND ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ 326566 ครับ หรือเข้าไปรับชมผลงานอื่นๆนะครับ Facebook Fanpage YouTube Channel นะครับ 2DINTHAILAND ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ